สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิริยาคันขาวนะคะตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรค่ะ จากการยางแห่งประเทศไทยสาขาอำนาจเจริญค่ะ นี่นะคะวันที่ 14 พฤศจิกายน 2566 นะคะ เราอยู่ที่กลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางอำเภอหัวตะพานนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสอบถามเกษตรกร
แม่เล่าเดียวกันหั่นล่ะ มันหลาย
ประมาณ ใกล้เคียงคือเก่าหั่นล่ะ
ใกล้เคียง
ถ้าหลัก 60 ขึ้นอยู่แล้ว ถ้า 60 อยู่แล้ว ตีไปเลย
แต่ว่าเขาเจ้าบ่ทันได้มาเบิดดอกคือ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับคุณพ่อ
บุญเพ็ง อินทพันธ์
คุณพ่อบุญเพ็ง อินทพันธ์นะคะ เป็นคณะกรรมการของกลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางอำเภอหัวตะพานนี้นะคะ คุณพ่อคะ มื้อนี้เฮามีการประมูลยาง ราคายางจักบาทเนาะค่ะ ที่เฮาได้มื้อนี้
25 บาท 30
25 บาท 30 สตางค์นะคะ ประมูลกี่รายคะวันนี้ ในงวดนี้ เจ็ดรายนะคะ
เจ็ดรายครับ
เจ็ดราย ส่วนมากอะค่ะ เกษตรกรที่มาขายยางกับเราอะค่ะ เป็นสมาชิกกลุ่มเราไหมคะ
เป็นก็มี ไม่เป็นก็มี
เป็นก็มี ไม่เป็นก็มี แต่ว่า 90% ก็คือเป็นสมาชิกใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
โอเค
กี่รายวันนี้
ตอนนี้นะคะ สถานการณ์ตอนนี้นะคะ มีสมาชิกมา 220 รายแล้วนะคะ ก็ถือว่าเยอะ เยอะนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
น้ำหนัก น้ำหนัก
เดี๋ยวตอน